สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำข้าวเม่าทอด สูตรทำกินทำขายได้เลยค่ะ พร้อมเคล็ดลับวิธีการชุบแป้งยังไง ให้ติดดีไม่มีแตกค่ะ ทอดยังไงให้แป้งฟูกรอบสวยดีแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ทานคู่กับแป้ง ฟูกรอบของเรามีความมันๆเค็มๆ อร่อยสุดๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาผัดในส่วนของตัวข้าวเม่าไว้ก่อนนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่กะทิลงไปค่ะ ใครใช้กะทิคั้นสดให้ใช้ส่วนหัว ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเราคนจนเกลือจนน้ำตาลละลายเข้ากับกะทิดีแล้วนะคะ ให้เราใส่มะพร้าวขูดขาวลงไปค่ะ แล้วก็คน ผัดให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วให้เราใส่ข้าวเม่าลงไปนะคะ ข้าวเม่าก็ต้องเลือกเจ้าที่สดใหม่ค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ ให้ข้าวเม่าดูดซึมเอาน้ำกะทิ ของเรา จนนิ่มดีเลยนะคะ พอเราผัดมาได้ ประมาณ 15 นาทีได้แล้วนะคะข้าวเม่าของเราก็แห้ง เหนียวได้ที่ดีแบบนี้ละค่ะ ถึงจะปั้นได้นะคะ เราปิดเตานำไปเทใส่ชามพักไว้ให้อุ่นสักหน่อยเดี๋ยวเราค่อยไปปั้น ห่อกล้วยของเรากันนะคะ ข้าวเม่าที่เรากวนไว้ก็เย็นตัวสนิทดีแล้วนะคะ ต่อไปให้เราเตรียมถุงแกงค่ะ ใครมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ใช้ได้เลยนะคะ นำมาใช้กรรไกร ตัดค่ะ ตัดแบ่งครึ่ง แล้วก็ตัดชายออกค่ะ นี่กลางออกก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ แล้วให้เราเตรียมกล้วยไข่ค่ะ กล้วยไข่ เลือกที่สุกกำลังดีนะคะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่เละเกินค่ะ ปอกเปลือกเอาเส้นใยออกให้หมดให้เกลี้ยงด้วยค่ะ ใครชอบลูกเล็กลูกใหญ่มากน้อยก็จัดไปตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้แพรวได้กล้วยไข่แบบลูกใหญ่นิดนึง แต่ถ้าเกิดใครชอบลูกเล็กๆก็ ใช้ลูกเล็กๆทำได้เลยค่ะ ปอกเปลือกเอาเส้นใยออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว ก็นำไปห่อตัวข้าวเม่าที่เราผัดไว้ได้เลยนะคะ เส้นใยต้องเอาออกให้หมดให้เกลี้ยงค่ะ ไม่งั้นจะดำนะคะ เวลาไปทอด แล้วก็ตัดแบ่ง ลูกหนึ่งแบ่งสัก3ชิ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปห่อได้ ใครชอบแบบไหนเลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ ต่อไปเราจะมาทำการห่อข้าวเม่าของเรากันค่ะ ถุงที่เราตัด ไว้ ตักตัวแป้งข้าวเม่าใส่ลงไปค่ะ พับถุงประกบลงมาเข้าหากันค่ะ แล้วใช้ขวดใช้สากใช้อะไรก็ได้ ที่ทุกคนมี วันนี้แพรใช้ไม้คลึงแบบนี้ค่ะ คลึง ข้าวเม่า ออกให้เป็นแผ่นบางๆเท่าๆกันค่ะ เปิดถุงขึ้นนำกล้วยวางใส่ลงไปค่ะ แล้วก็จับ ถุง ประกบเข้าหากันค่ะ ตรงไหนไม่หุ้มก็ตัดใส่ลงไป ส่วนเกินก็บิดออกได้ค่ะ คลึงให้ผิว ของแป้งข้าวเม่าเราเรียบเนียนสวยดีแบบนี้ค่ะ นำไปวางใส่ถาดพักไว้ก่อนนะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งค่ะ หยิบ ตัวข้าวเม่ามา ไม่ต้องเยอะมาก ใช้ไม้คลึงออกเป็นแผ่นบางๆเหมือนกันค่ะ แล้วใช้กล้วย ที่เราหั่น ไม่ใหญ่มาก วางใส่ลงไปค่ะ ส่วนเกินบิดออก แล้วก็ห่อหุ้ม ตัวกล้วยของเรา ให้หุ้ม ให้มิดดีแบบนี้ค่ะ ใครชอบแบบไหนเลือกเอาตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้แบบกลม พอเราปั้น ข้าวเม่าห่อกล้วยไข่ของเราเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของแป้งชุบทอด ขนมข้าวเม่าของเรากันนะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ กะทิ เคล็ดลับทำให้กรอบอร่อยกรอบนานคือน้ำปูนใสค่ะ ใครไม่มีใส่น้ำเย็นจัดแทนก็ได้ นวดขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเรานวดจนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะ ยกมือขึ้นก็จะได้ความหนาแป้งประมาณนี้นะคะ ไม่ใสแล้วก็ไม่ข้นเกินค่ะ เตรียมชามรองด้วยกระชอนตาถี่นะคะ เราจะนำแป้งที่ผสมไว้มากรองหนึ่งรอบค่ะ พอกรองเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราวางแป้งพักไว้อย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ ให้แป้ง ขึ้นฟูดีแล้วก็อิ่มตัวดีก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการทอดข้าวเม่าของเรากันเลยนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อนได้ที่เบาไฟลงเหลือไฟกลางค่ะ แล้วก็ใส่ใบเตยหั่นเพิ่ม พอความหอมของใบเตยออกมาแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะคะ เราจะใส่ใบเตยลงไปทอดก่อนเพื่อทำให้น้ำมันของเรามีกลิ่นหอมของใบเตยค่ะ จะได้เพิ่มความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ คนแป้ง แล้วก็ใส่ข้าวเม่าของเรา ลงไปชุบเลยค่ะ พอเราใส่แป้งลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ให้นำข้าวเม่าของเราขึ้นวางใส่บนตะแกรงแบบนี้นะคะ ข้าวเม่าจะได้ไม่สัมผัสก้นกระทะโดยตรง จะได้ไม่ไหม้นะคะ จะได้ เหลืองกรอบสวยดีเท่าๆกันค่ะ ทอดต่อให้สุกเหลืองกรอบดีเลยนะคะ พอเราทอดจนข้าวเม่าของเราสุกเหลืองกรอบได้ที่ดีแบบนี้แล้วก็ ตักขึ้นไปใส่ตะแกรงพักไว้ก่อนนะคะ คนแป้งก่อนตักหยอดค่ะ ตักแป้งขึ้นสูงๆแล้วก็ค่อยๆหยอดลงมาค่ะ พอแป้งฟูขึ้นแล้ว ให้ตะล่อมแป้งพับเข้าหากันค่ะ จับแป้งพับเข้าหากันแบบนี้ ทอดต่อจนแป้งสุก เหลืองกรอบได้ที่ดีเลยนะคะ พอแป้งสุกเหลืองกรอบได้ที่ดีแบบนี้แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันให้ดีก่อนค่ะ แล้วก็นำไปวางใส่ข้าวเม่าที่เราทอดเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ข้าวเม่าทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ ขาย3ลูก 40-50 บาทก็ยังได้ แล้วแต่ขนาดของกล้วยไข่ที่เรานำมาใช้นะคะ ใครอยากได้กำไรมากน้อยก็จัดไปได้เลยค่ะ มีทั้งแบบเต็มลูกแล้วก็แบบหั่นเป็นชิ้นนะคะ อันนี้หั่นเป็นชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันนะคะ กล้วยไข่สุกกำลังดี ไม่เละ ตัวแป้งข้าวเม่าก็มีความหอมหวานมันกำลังดี แป้งเคลือบข้างนอกก็มีความกรุบกรอบ ทานคู่กับแป้ง ปูกรอบของเรามีความมันๆเค็มๆ อร่อยสุดๆเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครจะทำขายก็เพิ่มสูตรเพิ่มปริมาณไปเป็นหลายๆเท่าตัวได้เลยค่ะ ใครยังไม่เก่งยังไม่ชำนาญก็ลองฝึกลองหัดทำดูนะคะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ สร้างอาชีพได้ด้วยค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ